สวัสดีค่ะ เอนะคะ วันนี้ค่ะ เอจะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่นะคะ นั่นก็คือ Bamboo mouthwash plus ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ค่ะอ่าใครนะคะที่มีปัญหานะคะ เรื่องหินปูนนะคะ เรื่องคราบพลัคนะคะ ฟันเหลืองนะคะ เรื่องกลิ่นปากนะคะ เอแนะนำตัวนี้เลย เพราะว่าอ่าตัวนี้ค่ะน้ำยาบ้วนปากตัวนี้จะช่วยลดอ่าคราบพลัคต่างๆ พวกคราบชากาแฟนะคะ ที่ติดอ่าตามซอกฟันหรือช่องปากของเรานะคะ ที่เวลาเราแปรงฟันนะคะอ่าเราจะแปรงไม่ทั่วถึงเนาะเราก็ใช้น้ำยาบ้วนปากตัวนี้ช่วยขจัดคราบได้ และตัวนี้ค่ะจะช่วยอ่าชะลอนะคะ การเกิดหินปูนที่เกิดขึ้นใหม่ด้วยนะคะ ตัวนี้ แต่ว่าเอแนะนำนะคะ ให้ใช้คู่กับยาสีฟันไฮเดนของเรานะคะ เพราะว่ายาสีฟันไฮเดนนะคะ จะไม่มีส่วนผสมของแป้งเนาะที่จะทำให้เกิดการก่อตัวที่ทำให้เกิดกลิ่นปากนะคะ ตัวนี้เราจะไม่ผสมแป้งนะคะ และลดอาการเสียวฟันได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ฟันขาวยิ่งขึ้นด้วยเนาะเอแนะนำให้ใช้คู่กันนะคะ ตัวนี้ค่ะจะใช้ได้หลอดนึงนะคะ ใช้ได้อยู่ประมาณสองเดือนนะคะ ไม่ต้อง เหมือนกับว่าไม่ต้อง บีบเยอะนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะบีบยาสีฟันใช่ไหมมันเราจะบีบเยอะมาก แต่ตัวนี้ค่ะ ใช้แค่เม็ดถั่วนะคะ เม็ดถั่วเขียวนิดเดียวเองนะคะ จะใช้ได้นานมากค่ะแนะนำให้ใช้คู่กันนะคะ ส่วนยาบ้วนปากค่ะจะใช้ได้นานหนึ่งเดือนเลยนะคะ นี่นะคะใช้คู่กัน โอเค วันนี้ค่ะเดี๋ยว เอ นะคะ จะมารีวิวน้ำยาบ้วนปากให้ดูเนาะว่าอ่า เอได้ผลลัพธ์นะคะ จากการใช้ครั้งแรกและเอก็ติดใจมากเลย โอเค เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเอจะรีวิวน้ำยาบ้วนปากให้ดูเนาะ จะเกิดผลลัพธ์ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ ก็เทประมาณสิบห้านะคะสิบห้า ซีซี นะคะ ตัวนี้ เห็นไหมมันจะใสๆนะคะ ตัวนี้ ใสๆเนาะโอเค ได้มาแล้วนะคะ เห็นอะไรไหม มีคราบอะไรก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะคะ เอได้ไป อ่า ไปกินชาบูมาเนาะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะเห็นไม่ชัด เอให้ดูว่ามันมีคราบอะไรนะคะ ตัวนี้ นี่เลย เห็นไหมคะ เห็นไม่ค่อยชัดเนาะ นี่มันจะแบบเป็นคราบแบบ สีดำๆนะคะ เป็นคราบพวกคราบสกปรก จากช่องปากเราที่เราอ่าไม่ได้แปรงฟันหรือไม่ก็อ่าไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ตรงนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเราจะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะอ่าเอแนะนำนะคะให้ใช้คู่กันเนาะและช่วงนี้ค่ะเอมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยสำหรับอ่าคนนะคะที่สนใจสินค้านะคะ สามารถ add มาทางไลน์นี่นะได้เลยนะคะ ทางไลน์ตรงนี้นะคะ ที่เอให้ไว้ช่องทางนี้เลยเนาะ สำหรับคนที่ add เข้ามาไลน์แล้วนะคะก่อนอื่นเลยค่ะกติกาของเอนะคะก็คืออ่าหนึ่งค่ะ ให้กดไลค์นะคะ กดไลค์วิดีโอนี้นะคะ กดไลค์สองค่ะ กดแชร์นะคะ กดแชร์นะคะ แล้วก็สามค่ะ capture หน้าจอมานะคะ ที่กดแชร์เป็นสาธารณะแล้วเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ส่งมานะคะ ส่งมาทางไลน์นะคะ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลย ส่งมานะคะ ที่ capture หน้าจอเนาะ ส่งมา ส่งมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็บอกปัญหาค่ะ บอกปัญหาว่ามีปัญหาด้านไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเอจะให้โปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษสุดๆสำหรับคนที่สนใจสินค้าของ เอ จริงๆเนาะ จะให้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับแพ็กเกจคู่ตัวนี้เนาะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เปิดเป็นสาธารณะ แล้วก็ capture หน้าจอมา แล้วก็บอกปัญหานะคะ ที่คุณกำลังประสบปัญหาอยู่เนาะว่า คุณมีปัญหาทางด้านไหนบ้าง แล้วจะให้ เอ นะคะ ดูแลทางด้านไหนบ้างเนาะตัวนี้ โอเค ค่ะ เป็นตัวแทนนะคะ ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ของบริษัท Highlight Network นะคะ ถ้าเกิดสั่งสินค้ากับ เอ นะคะ ได้รับทั้งส่วนลดพิเศษด้วย แล้วก็ได้รับของแท้จากบริษัท ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจได้ว่าเป็นของแท้นะคะ แล้วก็ไม่โกงแน่นอนค่ะ โอเคไหม โอเค อย่าลืมทำตามกติกานะคะ โอเค นี่ โอเค งั้นตอนนี้นะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพช่องปากตัวเองนะคะ แล้วก็อย่านอนดึกเนาะ โอเค ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเอขอตัวก่อนนะคะ อย่าลืมทำตามกติกากันนะคะ สวัสดีค่ะ